สาวก Marvel รวมพลังมาตามเก็บ bucket set ถังป๊อปคอร์นฉลอง Marvel ครบรอบ 85 ปี ไอเทมที่แฟนๆ ทุกคนไม่ควรพลาด เพื่อเป็นสักขีพยานแห่งความยิ่งใหญ่ของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่รอบนี้ทางเมเจอร์ได้ออก bucket set ที่ detail เนี้ยบจัดเต็มสุดๆ มาให้เราได้ครอบครองกันถึง 2 แบบ แบบแรกคือ Nano Gauntlet Bucket Set ถุงมือเก็บอัญมณี 6 เม็ดที่ถูกคิดค้นขึ้นโดยโทนี่สตาร์คหรือไอรอนแมนที่เราจะได้เห็นในหนังตำนานอย่าง Avenger Endgame ที่เป็นฉากที่โคตรทรงพลังและการมาของ Nano Gauntlet ครั้งนี้บอกเลยว่า texture และผิวสัมผัสดีและดีไซน์เป็นเอกลักษณ์มากๆ แถมยังมีลูกเล่นเปิดปิดไฟได้อีกต่างหากเรียกได้ว่าแค่ตั้งดูก็โคตรโก้แล้วครับ แบบที่ 2 Spider-Man Bucket Set ที่มาพร้อมกับ Spider-Man ปะทะกับ Green Goblin บอกเลยว่าสาวก Spidey ไม่ควรพลาด เพราะนอกจาก detail เนี้ยบลูกเล่นดีแล้ว อันนี้ก็ยังสามารถนำไปต่อกับ tower ของ Bucket Set Spider-Man อันก่อนหน้านี้ที่เราเคยสะสมกันไว้ได้อีกด้วยเช่นกันนะ และนี่ก็คือ Bucket Set Celebrating เฉลิมฉลอง Marvel ครบรอบ 85 ปีที่ทุกคนควรมีไว้ครอบครองกันนะครับ เพราะโอกาสนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ เลยอยากให้ทุกคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองกันได้กับไอเทม Bucket Set ที่ทุกคนสามารถไปตำกันได้แล้วที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ทุกสาขาที่ร่วมรายการนะครับผม
ลาโลภดูทุกเรื่อง